วันนี้เมนู เบาะเมือนดะสวายนะคะ ส่วนประกอบหลักก็คือ ไก่ ย่าง แล้วก็มีพริก คั่วแห้งค่ะ มีหอมแดงกับ กระเทียมคั่วค่ะ แล้วก็ตะไคร้หั่น มะม่วงสับค่ะ ต่อไปจะเป็น วิธีการตำนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ซอย ตำเลยลูก พริกกระเทียม หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ละเอียดแล้วเราใส่มะม่วงค่ะ มะม่วงตาม ลงไปตำพอ นิดหนึ่งลูก ทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็เอาไก่ย่างมาใส่ พอเราโขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอเราโขลกทุกอย่าง ให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ จับจับ เราก็แต่งหน้าให้สวยงามนะคะด้วยพริกคั่ว แล้วก็ ผักชีโรยหน้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ